วัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น QA วันนี้เรายังมากับคำถามเหมือนเดิมนะฮะ คำถามที่ต้องตอบครับ คำถามที่ต้องตอบ ไม่ได้ถ่ายสักทีพรุ่งนี้แล้วกันนะพี่นะ <laughs> คำถามมานะฮะใน QA นี่ที่เกี่ยวกับคำถามเพื่อนๆผมก็จะลองมาตอบให้ดูนะครับแต่วิธีคำถามแล้วมาตอบมาให้ผมตอบเนี่ยต้องนั่งฟังนะเฮ้ยมาถามกูนี่กูตอบได้แป๊บเดียวเลยนะ แต่ตอบแบบจำไปสอบนะแต่ ถ้าถามผมอ่ะผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมถึงตอบแบบนั้นแล้วมันมีคำตอบแบบอื่นอีกไหมนะครับแล้วมันมี ด้านอื่นอีกไหมมิติอื่นอีกไหมในสิ่งที่คุณถามอ่ะนั่งฟังเลย <laughs> ระบบล็อกแข็งแรงทนทานที่สุดสำหรับพี่พี่ให้ระบบไหนครับโอเคพูดถึงมีดพับใช่ไหมนะครับมีดพับมันก็เกิดมาจากมีดที่ยังพับไม่ได้นี่แหละไอ้มีดเหี้ยเนี่ย ใช้งานดีเล่มเดียวยาวๆไม่มีระบบ mechanism ใดๆทั้งสิ้นใช้ง่ายพอใช้ไปใช้มาใช้ไปใช้มาสงครามเขาเลิกแล้วนี่หว่า มันแอบใหญ่ไปไหนวะทำให้มันเล็กได้ไหมได้นายเราคิดระบบเทคโนโลยีนั้นมาแล้วในการทำให้มันเล็กลงคือเราจะทำมีดพับ เฮ้ยดีเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยมีดพับคืออะไรมีดพับได้พี่ มีดพับ มีตูดกับหัวแล้วก็ระบบล็อกการเปิดมีจ้อยตรงกลางให้เหล็กมัน ปุ๊บปุ๊บเปิดปิดได้ไง ไอเดียนี้ว่ะเอาลองทำดู ระบบล็อกแรกๆรายการผมเคยถ่ายไปแล้วนะครับระบบล็อกแรกๆก็คือระบบ liner lock นี่แหละ liner lock คือมีเหล็ก1แผ่นมาค้ำกลางใบนะครับคราวนั้นเองเวลาจะปิดแล้วก็เบี่ยงเหล็กหลบ นี่คราวนั้นเองใช้งานง่ายๆใช้ไปเลย พี่ พอทำไปทำไปเว้ยแม่งมีระบบ back lock ออกมา เรามากับ Spyderco Delica นะครับ หลายๆคนที่เพิ่งเข้ามานะฮะรายการผมเป็นรายการให้ความรู้นะครับไม่ได้รีวิวสินค้าแบบต่างประเทศที่เขาทำอันนั้นเขามีคนทำอยู่เยอะแยะมากมายแล้วนะครับใครอยากดูเป็นสาระเป็นความรู้ที่ไม่อาจจะไม่เคยมีใครมาพูดให้คุณฟังนะฮะแล้วก็นำเสนอผ่านสินค้าหลายๆชิ้นสนใจตัวไหนก็แคปมาแล้วก็ลองสอบถามมาได้ถ้าผมลงราคาได้ผมจะลงไว้ข้างล่างเพราะนั้นสังเกตว่าไร้สาระกับครูแว่น QA กับรายการอื่นๆแม่งมีดเต็ม <laughs> แต่ถ้าไร้สาระกับครูแว่นบางทีก็จะมีมีดอยู่แค่เล่มเดียวนะครับเพราะเราจะเจาะลึกไปในประเด็นนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ เรื่องทั่วๆไปแหละที่เขาดูกันนะแต่ก็จะเน้นเรื่องมีดหน่อยแต่นี้จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับคำถามเพื่อนถามได้มาก็ตอบไปนะครับถ้าตอบไม่ได้ผมจะตอบผมตอบไม่ได้เลยผมไม่มีความรู้ด้านนี้เลยครับผมจะสารภาพเลยแต่ถ้าผมตอบได้เดี๋ยวขอผมไปลบทบทวนหาข้อมูลเพิ่มเติมผมจะกลับมาตอบแต่ก่อนจะตอบที่อะไรก็ตามเนี่ย มาตอบนี่ก่อน เสื้อยืดมีขายนะครับตัว200กางเกงโมเลกุลนะครับมีขายขายาวขาสั้น3ส่วนนะครับมีขายเยอะแยะมากมาย ก่อนที่จะไปไหนไกลนะฮะ แก้วน้ำไฟเมเปิล มีลูกค้ามาถามนะครับก็ไหนๆเดี๋ยวผมจะแพ็คส่งให้ก็เอามาถ่ายก่อนแล้วกัน แก้วน้ำไฟเมเปิลแก้วน้ำสแตนเลสนะฮะในนี้ก็จะมีแก้วอยู่2ใบนะ มีแก้วอยู่2ใบคือ1กล่องแม่งมีแก้วอยู่2ใบนะครับส่วนราคาปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับ ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ตามบริษัทผู้ผลิตต้นทางเขาให้ผมขายเท่าไหร่ผมก็ขายเท่านั้นอ่ะผมไม่สามารถลดราคาให้ต่ำกว่านี้ได้นะครับผมก็ขายตามที่เขาบอกเลย แค่นี้นะครับแก้ว2ใบเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวราคามันเสียพี่บริษัทมันขายทั่วประเทศไทยอ่ะเขาขายราคาไหนก็ขายราคานั้นนะฮะแต่สนใจสินค้าตัวอื่นตัวไหนถ้าผมลดได้ผมจะลดให้ตัวไหนลดไม่ได้ผมบอกตรงๆมันลดไม่ได้แล้วพี่มันได้แค่นี้แหละนะครับเขาให้ขายแค่นี้ เราก็ขายแค่นี้เราอย่าไปขายตัดกันอย่าไปขายตัดนั่นตัดนี่กันแต่ถ้าซื้อสินค้าแล้วหลายตัวด้วยเฮ้ยพี่ซื้อนี่หน่อยเฮ้ยนี่ลดไม่ได้นะแต่เกมโมเลกุลผมยังพอมีส่วนลดให้บ้างแต่จะเป็นส่วนลดค่าส่งอะไรก็ว่าไปเลยฮะ นี่เวลาไปแคมปิ้งแก้วมันต้องดีหน่อยเดี๋ยวนี้ต้องแยกแก้วกันนะครับป้องกันการติดเชื้อก็ดีนะถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งแต่ก่อนเราก็แบบไม่ได้แยกอะไรกันเยอะแบบขนาดนี้เดี๋ยวนี้ เก้าอี้ใครเก้าอี้มัน gear bag ใคร gear bag มันแก้วน้ำใครแก้วน้ำมันผมว่าก็เป็นวิวัฒนาการที่ดีอ้าวต่อ ถึงไหนแล้ววะ <laughs> ระบบล็อกต่อมาเป็นระบบของ back lock นะครับ back lock คือล็อกอยู่ที่หลังนะครับ back lock คืออะไรหลักการทำงานของมันง่ายๆนะครับ back lock ก็คือมีปลดล็อกอยู่ที่หลัง เหล็กทีนี้เรามาดูคำถามก็ถามว่าระบบไหนแข็งแรงทนทานที่สุด ระบบแข็งแรงทนทานประกอบไปด้วย ตัวแปร2อย่างนะครับในการใช้งานในชีวิตประจำวันเอาตัวแปรที่ง่ายที่สุดก่อน ตัวแปรแบบ static นิ่งๆนะครับคือแรงนิ่งๆเช่น มีดพับใช่ไหมพับมาชนปึ๊บแรงนิ่งๆเอาคนไปยืนนิ่งๆไม่สั่นไม่เบี้ยวแรงนิ่งๆแรงแบบ static แรงแบบแกนเดียวคิดง่ายๆนะครับ แรงนิ่งๆนิ่งๆคืออะไร คนที่เขาจะรักอ่ะ นิ่งๆเขาก็รัก เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเข้ามาดูเยอะนะถ้าคนที่เขาไม่รักอ่ะมึงวิ่งให้ตายอ่ะเขาก็ไม่รักมึงเชื่อกู <laughs> นะ อกหักไม่ใช่เรื่องแปลก นี่โอเคไหมนี่คือแรงแกนเดียวทีนี้แรงแกนเดียวคืออะไร ระบบล็อกนะครับตรงนี้เป็นมีดสมมตินี่มาล็อกปึ๊ก ถ้าผิวสัมผัสนะครับมีแรงมาชนปุ้งอันนี้ผิวสัมผัสถ้าผิวสัมผัสมันเท่ากันนั่นคือ ระบบล็อกที่ดีที่สุดดูจากพื้นผิวสัมผัสเลยถ้าพื้นผิวสัมผัสมันเยอะอันนี้หัวชนกับตูดปึ๊กแรงล็อกผิวสัมผัสเยอะตัวไหนผิวสัมผัสเยอะสุดตัวนั้นแหละ ทนทานที่สุดวัดเป็นขนาดเลย ทีนี้ล่ะ เอ๊ะพี่ แล้ว back lock แม่งไม่เต็มนี้เลยเหรอ No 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 ดูดีๆ นี่ใบมีดใช่ไหม นี่ปลดล็อกใช่ไหม ตัวสับล็อกเนี่ยแม่งล็อกประมาณครึ่งใบเองนะ ครึ่งใบด้านบนเนี่ยแต่มาล็อกเต็มดูเหมือนเต็มนะ แต่มาล็อกครึ่งใบด้านบน เห็นไหมล็อกครึ่งใบด้านบนคืออะไรวะพี่ ประมาณเนี้ยประมาณเหมือน ล็อกมันล็อกอยู่แค่เนี้ยแต่พื้นผิวมันเท่ากันนะนี่มันล็อกอยู่แค่เนี้ยมันไม่ได้ล็อกเต็มใบแบบสองกล่องมันชนกันแบบนี้มันล็อกกันแบบนี้ แป๊กแค่นี้ครับ ผมถึงบอกไง วัดพื้นที่เลยพื้นที่ตรงไหนเยอะกว่านั่นคือมันรับแรงได้มากกว่าแข็งแรงกว่า liner lock เป็นไง liner lock ก็เป็นแผ่นๆแบบนี้แต่แผ่นมันแนวตั้งไง เต็มแผ่นเลยนะเต็มหน้าเลยนะแต่แค่นี้ก็พื้นที่แค่นี้คำนวณเอาเลยฮะง่ายๆสุด ผมคำนวณได้ละผลคำนวณส่วนใหญ่จะออกมาที่ตัวนี้ฮะ จะเยอะกว่านะครับ แต่แล้วแต่เพื่อนนะอันนี้ก็จะเยอะกว่าแต่ก็อย่างที่บอกอะ แนวแรงของมันอะแนว torque มันก็อยู่แถวๆนี้แหละถึงมันจะเต็มใบนี่ก็ไม่มีความหมายอะไรเพราะแนวแรงที่มันกดน่ะมันอยู่แถวๆนี้ นะครับเท่านั้นเองมันเป็นแรงง่ายๆมันเป็นแรงง่ายๆนะครับอ่ะ ปัญหาต่อมาคือเลือกได้แล้วใช่ไหมอันไหนแข็งแรงกว่าใช่ครับระบบ back lock ส่วนใหญ่จะชนะเพราะพื้นผิวสัมผัสมันเยอะที่สุด อ้าวพี่ แล้ว liner lock ที่ผมเห็นมันแก้ปัญหามาใช่ครับเมื่อมีตัวชนะมันไอ้เหี้ยนี่จะไปยอมได้ยังไง คุณเคยเห็นระบบที่เรียกว่า frame lock ไหมฮะ frame lock คือเป็นเหมือนแผ่น liner lock แบบนี้แหละแต่มันดันเต็มใบเลยมันดันเต็มใบนี่เลยฮะเต็มใบเลยพื้นผิวสัมผัส เยอะกว่า แต่ ไอ้ที่มาค้ำเนี่ยมันเป็นใบที่ไม่ใช่ตรงๆแบบนี้มันเป็นใบโค้งๆแบบเนี้ยเนี่ยเหมือนนิ้วแบบเนี้ย โค้งแบบเนี้ยพอปลดล็อกมันก็จะหลบมา เนี่ยมันโค้งแบบนี้หลบหมดก็ปลดล็อกก็หลบมานะครับ frame lock ก็คือด้านหนึ่งมันจะเป็นล็อกเลยเป็นแผ่นมันโค้งๆแบบนี้เพื่อให้ผิวสัมผัสมันเต็มตามหลักทฤษฎีเป๊ะเลย ถ้าอย่างนั้น frame lock ก็รับแรงได้ดีกว่านะสิครับ คำตอบในเชิงวิทยาศาสตร์ ก็คือ น่าจะใช่นะครับแต่เวลาเอามาใช้ประโยชน์จริงๆแล้วกับแรงมนุษย์ แทบไม่ต่างกันเลยฮะเพราะแรงมนุษย์ไม่สามารถถล่มล็อกพวกนี้ได้เลย เอาคนมาพับมีดขึ้นไปนั่งเราไม่สามารถถล่มล็อกพวกนี้ให้มันพังได้เลยครับ อ้าวพี่แล้วทำไมเห็นต่างประเทศเขา test กันเอาไป test เอารถไปทับเอาเครื่องยนต์ไปแขวน มัน test ให้คนดู มันทำให้คุณสนใจ ทำให้คุณหันไปดูว่าเขาทำอะไร แล้วก็จะมีการโฆษณาเกิดขึ้นก็จะมีเม็ดเงินมีการรู้ว่าบริษัทนี้ทำอะไร เขาขายมีดด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำอะไรแปลกๆให้ที่คนอื่นไม่เคยทำมาให้ดู พอดูรายการพวกนั้นเราก็จะพบว่าในบางครั้ง ระบบ back lock ก็ชนะ ในบางครั้งระบบ frame lock ก็ชนะ โมเมนต์ดัดมันไม่เท่ากันในแต่ละการออกแบบของแต่ละชิ้นงาน ไม่ต้องอธิบายนะโมเมนต์ดัดคือแรงที่มันมาดัดเหล็กบางส่วนมันออกแบบเกินจำเป็นไปอย่างที่บอกถ้าโดยหลักแบบง่ายๆพื้นผิวสัมผัสเยอะกว่าชนะแต่ถ้ามันมีโมเมนต์ดัดเข้ามาด้วยก็ต้องมาดูอีกรอบนึงว่าเฮ้ย ตรงที่รับแรงจริงๆอ่ะพื้นที่มันอยู่แค่ไหนวะและไอ้พื้นที่ที่มันเยอะตรงนั้นมันเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้น back lock กับ frame lock จะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันเอาพี่อีกอันนึงอ่ะ axis lock มีครับของ Benchmade axis lock จะเป็นล็อกแบบ เหมือนตัวโอเมก้าเป็นคานเอาคานมารับแรงแทน ประมาณนั้นอ่ะ ตอบคำถามแล้วนะว่าแข็งแรงทนทานที่สุดก็อย่างที่บอกครับถ้าตอบแบบง่ายๆเลยก็คงจะเป็น back lock นั่นเอง ทีนี้เจาะไปอีกนะครับ back lock ชนะจริงเหรอ แรงแรกเขาเรียกว่าแรง static อยู่นิ่งๆคนจะรักเขาก็รัก ต่อไปนี่เลยปัญหาของ back lock พอ back lock ชนะแล้วเฮ้ยเฮียแชมป์มาแล้วปัญหาต่อมาของ back lock ก็คือ ถ้าเจอแรงแบบ dynamic อะแรง dynamic คืออะไรแรงสั่นสะเทือนแรงที่มาจากหลายๆทิศทางหรือแรงที่มาจากทิศทางเดียวซ้ำๆบ่อยๆนั่นคือแรงจากการใช้งานจริง นี่คือแรงที่เกิดจากการใช้งานจริงๆสินค้าพวกนี้ก็เอามาใช้งานจริงๆด้วยปัญหาของ back lock คือว่าถ้าคุณใช้งานไปนานพอมีเพื่อนผมคนหนึ่งเคยเล่าให้ฟังแล้ว มีดมันเริ่มสั่นเริ่มคลอนไอ้ที่นั้นมันใช้เต็มที่เลยนะแม่งใช้งัดเปิดฝาเบียร์เปิดที่อะไรมันกูมันบอกกูซื้อมาแล้วอ่ะมีดกูอยากทำที่อะไรก็ทำ <laughs> ถูกต้องใช้งานไปเยินและเยินแบบเยินเฮี้ยเลย แล้วตรงนี้แม่งคลอนด้วยนะก็แก๊ก เราจะพบว่า ใช้ไปนานๆเนี่ยมัน back lock แบบเนี้ยเกิดเคาะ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 ปุ๊บ ล็อกมันหลุดแบบนี้ได้เลยนะ คือชิ้นงานมันมี tolerance ค่า tolerance แล้วมันเก่าแล้วมันเกิดการบิดเบี้ยวแล้วนะครับเคาะเคาะเคาะไปเกิดอย่างนี้ได้เลยนะในขณะที่ liner lock มึงใช้ไปเถอะ ยังไงแม่งก็ไม่พับกลับมาแน่นอนตราบใดที่ ตัวล็อกมันยังดีนะสกรูยังแน่นนะมันไม่ระเบิดออกมาแน่นอนนะครับ เนี่ยต่อให้สั่นยังไงเนี่ยไอเหล็กแผ่นนี้ก็ยังค้ำอยู่ ไม่มีปัญหาเลยฮะ ถ้าแข่งแบบ dynamic ไอ้นี่ชนะยังไงแม่งการแพ้คือล็อกหลุดแพ้คือล็อกหลุดเอางี้ถ้าแข่งแบบ dynamic แพ้คือล็อกหลุดไอ้เหี้ยเนี่ยมีโอกาสแพ้สูงนะ <laughs> เอ๊ะพอมีปัจจัยเพิ่มมาแล้วอีกเอ๊ะ ว่ะพี่มันมีเรื่องการล็อกด้วยเหรอวะใช่ครับมีล็อกหล่นด้วยฮะอันนี้จะแย่สุดเลยนะไอ้พวกตระกูลเนี่ยชนะหมดไอ้ล็อกหล่นมีอะไรอีกอะ axis lock ไง มีฮะล็อกหล่นก็เรียกล็อกหล่น เหมือนมึงเอานักมวยไปต่อยกับนักวิ่งอ่ะยกแรกนักมวยนักวิ่งขึ้นไปต่อยกับนักมวยหน่อยดิเป้งนักมวยชนะลงมาต่อยมึงต่อยกับมันแล้วนะต่อมายกสองมึงต้องมาวิ่งแข่งกับมันมึงวิ่งแข่งกับนักวิ่งไม่ได้หรอกนักวิ่งมันวิ่งเร็วกว่า โอเคไหม นั่นเป็นอีกคำตอบแต่มันต้องใช้นานมาระยะหนึ่งเลยนะมันถึงจะเป็นแบบนั้นได้นะครับบิดบิดเบี้ยวหรือคนที่ชอบงัดมีดนั่นแหละจะมีโอกาสเป็นอย่างนั้น back lock จะหล่นล็อกหล่นล็อกหล่นนะ ปัจจัยต่อมาคืออะไรอีก มีดพับเนี่ยนะ แล้วแต่บริษัทเลยว่าแต่ละบริษัทเขาออกแบบมาทำที่อะไรนะครับพี่ผมออกแบบมาแค่มันพับได้ครับแค่เปิดปิดแล้วก็พับได้โอเคไม่มีปัญหา พับได้ เปิดปิดแล้วพับได้ ง่ายๆด้วยมือเดียว โอเคไม่มีปัญหาใช้ได้เลย พี่ครับของผมออกแบบมาเพื่อให้มันบาง สมมุติไม่มีแง่งตรงนี้นะ ออกแบบมาครับให้มันบางพกพาแล้วเบา แต่จะปิดมือเดียวหรือสองมือเนี่ยผมไม่สันทัดนะฮะแต่ จะมือเดียวก็สามารถทำได้นะครับแต่สองมือก็จะสะดวกกว่าว่าไป พี่ครับของบริษัทผมออกแบบมาเนี่ยสามารถเปิดปิดได้หลายวิธีครับ ใช้ hole stud เปิดก็ได้ครับ หรือจะใช้เว็บนี้ผมซื้อลิขสิทธิ์ก็มาแล้วครับพี่เกี่ยวเกณฑ์เปิดได้เลย เฮ้ยเพิ่มอรรถประโยชน์เว้ย เพิ่มอรรถประโยชน์เพิ่มราคาอีกมันไม่ใช่รุ่นทั่วไปขายแพงได้อีกแพงทำไงอ่ะเปลี่ยนสีนี้หน่อย ได้ละ เฮ้ยอั๊วก็ไม่ยอมนะหรือทำอย่างนั้นน่ะหรือทำอย่างนั้นบริษัทอั๊วก็ไม่ยอม เพราะบริษัทอั๊วออกแบบมีดมาเนี่ยเพื่อต้องการมาฆ่าพวกลื้อโดยเฉพาะเลยนะ อั๊วมีกังโซ่นะของอั๊วเปิดเร็วนะอั๊วมีเฟฟ hole stud อั๊วก็มี แต่ของอั๊วดีกว่านั่นด้วยนะของอั๊วมี ball bearing อยู่ข้างในด้วยแล้วของอั๊วถูกกว่าลื้อเยอะเลยนะ นี่ซื้ออั๊วเล่มเดียวหายบ้าเลย น่าทำได้เปล่า เฮ้ยแต่ของไอบางนะ ของไอเฮียนี่มันหนานะเว้ยหนักนะนี่เบาเบาเอาเลยนะ มึงแข่งกัน ขอแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกซื้อเลยครับ โอ้ของจีนผมไม่ใช้ครับผม Spyderco ดีกว่าแล้วแต่คุณเลยโอ้พี่ผมมีเงินผมเก็บเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าผมเอาเงินไปทำงบลับดีกว่าผมอันนี้1,000พอแล้วหายบ้าแล้ว ผมมีเงินเหลือตั้งเยอะแน่ ไปทำอะไรได้อีกตั้งเยอะเลยว่าไปฮะ เห็นไหมแต่ละบริษัทเขาจะออกแบบมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาจากล็อกเดียวก็ได้คำตอบไปที่ผมบอกอะแต่ถ้าพิจารณาหลายๆองค์ประกอบรวมๆกัน ล็อกไหนไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถทุบมันพังได้แน่ๆเอา The Rock มาทุบผมว่าล็อกมันก็ไม่แตก <laughs> โอเคป่ะ ก็ประมาณเนี้ย แต่ถ้าถามองค์ประกอบอื่นด้วยโฉบเฉี่ยวด้วยราคาด้วยยี่ห้อด้วยซื้อไปทำไมด้วยซื้อไปเล่นซื้อไปศึกษา ก็เลือกเอาเลยฮะบริษัทเขาออกแบบมาให้แล้วส่วนคำถามคำตอบก็ตามนี้ฮะสวัสดีครับ